สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับสภาพอากาศนะครับ วันนี้มามาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบห้า กันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้วนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศก็วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่สโนว์ได้ถล่มลงมาในในเขตหลายเขตของจังหวัดนะครับ ไม่รู้ตอนนี้สโนว์ไปไหนแล้วนะครับ ยังไม่ได้เช็คเรดาร์ดูเลยนะครับ จริงๆถ้ามันเคลื่อนที่เร็ว มันน่าจะน่าจะไปประมาณสัก น่าจะไปประมาณเกือบออกประเทศอะถ้ามันเป็นแบบนี้นะนะครับนะครับวันนี้อุณหภูมิก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ติดลบสององศาก็ยังเย็นยังเย็นน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่เย็นกันมากๆเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่เย็นแบบโอ้โหคิดว่าจะเย็นยังไงอ่ะเย็นมากๆนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่เย็นมากนะครับ เย็นฟินเวอร์นะครับแบบสัปดาห์หน้า หนาวมากๆนะครับ ปีหน้า ปีหน้าจะหนาวเย็นกว่านี้นะครับ ปีหน้าเย็นกว่านี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าโลกของเรากำลังจะเย็นลงอีกนะครับ แล้วโลกของเราเนี่ยจะติดลบประมาณอุณหภูมิของโลกอ่ะ อาจจะลดลงเฉลี่ยถึงติดลบ สามสิบห้า องศาภายในภายในเดือน ภายในช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบหก ถ้าวันนี้เราอัปเดตประมาณ สองพันสิบห้า ใช่ไหม ก็บอกว่าอีกไม่นานก็คืออาจจะเป็นปี สองพันสิบหก นั่นแหละก็คือเท่าไหร่ ปี สองพันสิบหก ก็คือปีไหนปีหน้านั่นแหละ เดือนมีนาคม สองพันสิบหก นี้ โลกของเราจะเย็นที่สุด แต่อุณหภูมิอาจจะเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าเดือนมีนาคมอ่ะมันเป็นช่วงที่เรากำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิในปีหน้านะครับ ซึ่งหน้าหนาวปีนี้จะครอบครองตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบหก นะครับบอกแล้วว่าทั้งหน้าหนาวนี่กินเวลากันแบบนานฟินแบบนานมาก บอกเลยนานมาก เย็นนาน แล้วปีนี้จะแล้วปีหน้าเนี่ยก็จะเย็นที่สุดแล้ว เย็นหนาวที่สุดเลยนะครับความหนาวเย็นก็กำลังจะแทรกกำลังจะเข้ามานะครับ ความหนาวเย็น อากาศก็กำลังจะเย็นลงเรื่อยๆนะครับ นี่คือปี สองพันสิบห้า นะครับ บอกเลยฉากนี้ ไม่เคยเจอมาก่อน อากาศเย็นทั้งที่ยังอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกา และติดลบด้วย เป็นเป็นไปได้ยากนะ โอกาสเกิดขึ้นสปอนในโลกในรอบ หนึ่งพัน ปีนะครับ ซึ่งหลักฐานจากอดีตโบราณที่ได้กล่าวว่า ในปี หนึ่งพันสิบห้า ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกันที่โลกของเราเย็นลงจนติดลบ ใช่แล้วเคยเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยเช่นกัน ในเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา จากหนังสือแล้วก็ตำราโบราณที่ มีการเล่าต่อกันมา ใน หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาเนี่ย เคยเกิดอากาศเย็นแบบนี้นั่นแหละ ติดลบแบบนี้นั่นแหละมาแล้ว แต่รอบนี้อาจจะอุ่นกว่า เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้โลกของเรากำลังร้อนขึ้นทำให้แม้ของเราโลกของเราจะร้อนขึ้นแต่โลกที่เย็นลงมากๆอาจทำให้อากาศของเราไม่ได้เย็น อาจจะทำให้อากาศเย็นกว่าปกติได้ด้วยเหมือนกันแม้โลกเราจะร้อน นะครับแต่มันร้อนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ องศาถึง หนึ่งจุดห้า องศาแค่นั้นแหละ นะครับถ้าหากเกิดโลกร้อนแบบนี้ขึ้นแม้แต่เพียงแค่หนึ่งองศาก็ยังทำก็ยังทำให้เกิดเรื่องของพายุฝนสโนว์ที่เกิดหนักขึ้นด้วยทั่วโลกนะครับ แต่โลกของเราเย็นลงตอนนี้ทำให้สโนว์หรืออะไรบางอย่างเริ่มตกน้อยลงไปเยอะแล้วเริ่มตกน้อยลงนะครับ คลิปฝนตกและสโนว์ตก ไปดูที่ช่องจิราธรได้เลยค้นหาจิราธรแล้วก็กดดูช่องได้เลย มันจะมีคลิปของสโนว์หรือฝนตกอยู่ไปดูเอานะครับ ไปดูเอานะครับ นั่นแหละนะครับ มันจะเป็นเนื้อหาเรื่องของฝนและสโนว์ที่ตกลงมาในช่วงนั้น ตอนนี้อากาศยิ่งเย็นลงไปเรื่อยๆความหนาวเย็นก็จะเริ่มขึ้นอย่างชัดเจน แล้วคาดว่าปีนี้อาจจะหนาวเย็นสุดประมาณติดลบเลยติดลบสักประมาณสามสิบลงไปนะครับปีนะ คาดว่านะอาจจะติดลบประมาณสามสิบลงไป นะครับจนทำให้อากาศของเรารู้สึกหนาวเย็นเป็นอย่างมาก นะครับ แล้วในปีหน้านะครับ โลกของเราจะกำลังเข้าสู่ภัยแล้งในปีหน้า คาดว่าทำเพราะว่าปีหน้าจะไม่มีฤดูกาลเหมือนปกติแล้ว เพราะโลกของเราขยับออกจากห่างเพราะสาเหตุที่โลกเย็นลงก็คือสาเหตุเดียว ก็คือโลกของเราเคลื่อนที่ห่างจากดวงอาทิตย์ไป ตอนนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกอยู่ที่ประมาณติดลบเท่าไหร่แล้ว อ่าไปลองดูเอานะครับติดลบประมาณสี่องศาประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกอยู่ที่ประมาณติดลบห้าองศาใช่ไหมใช่นะครับ ตอนนี้มันกำลังจะลดลงในทีละวันทีละวันทีละวันทุกๆวันเรื่อยๆนะครับมันจะลดเป็นทศนิยมในทุกๆ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะประมาณหนึ่งวันต่อครั้ง มีบ้างที่ยังเป็นแค่สองวันต่อครั้งสองวันต่อครั้งที่จะลดลงทุก ศูนย์จุดหนึ่ง ทศนิยม นะครับหมายความว่าโลกของเราเย็นลงเรื่อยๆแบบชัดเจนและเร็วมากนะครับ นะครับ ไอตอนที่มวลอากาศเย็นมันมาช่วงวันที่สี่พฤษภานั่นแหละ ช่วงมันมาวันที่สามพฤษภาแหละอากาศแบบเย็นกระทันหันเลยนะครับเพราะมันมาแรงมากนะครับ ในช่วงที่มันมาสามพฤษภามันมาประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ อุณหภูมิก็เลยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้วันที่สี่พฤษภานะ ก็จะรู้สึกหนาวชัดเจน นะครับ เดือนพฤษภานี่ถือว่าเหมือนปกติแล้วมันจะไม่หนาวนะแต่ถ้ามันหนาวเย็นเนี่ยแปลว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็คือยุคน้ำแข็ง เรากำลังจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งภายใน เร็วๆนี้แล้วครับตอนนี้เราอยู่ในยุคน้ำแข็งขนาด เล็กนะครับใช่ไหม เราอยู่ในยุคน้ำแข็งขนาดกลางนะครับเออถ้าติดถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าติดลบสิบอันนี้คือเข้ายุคน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้ว บนน้ำแข็งจะจะขยายไปทั่วโลกนะครับ แม้จะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งขนาดใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ยังไง ยังไงนี่ถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงกรุงเทพจะติดลบมากจะติดลบ อย่างรวดเร็ว คาดว่ากรุงเทพจะติดลบประมาณสามสิบลงไปเลย จริงๆนะครับไม่พูดเล่นนะพูดจริง ว่ามันจะติดลบสามสิบเป็นไปได้จริงๆนะครับ มีคำพยากรณ์ล่วงหน้าไว้ก่อนหนึ่งวัน ในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ ในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น ก็คือเวลาเย็นนั่นแหละห้าโมงเย็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ จะมีเมฆกลุ่มก้อนสีดำทะมึน กำลังจะเคลื่อนที่เข้ามาหากรุงเทพมากขึ้น อันนี้คือวันที่สิบแปดนะครับเมฆสีดำ จะเคลื่อนที่เข้ามาหากรุงเทพ นะครับ เตรียมตัวไว้เลยพรุ่งนี้ ระวังได้เลย พายุมันจะจัดหนัก เลยบอกให้นะบอกเลยมันจะจัดหนักมากๆนะครับถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ นะครับ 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 อันนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วก็อากาศก็ส่วนใหญ่น่าจะดีขึ้น อากาศส่วนใหญ่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แต่บางครั้งอากาศบางส่วนอาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้อุณหภูมิของเราก็ยังคงต้องเย็นลง และเย็นลงต่อเนื่อง นะครับ ต้องเย็นลงต่อเนื่อง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้านาทีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ ชั้นสี่ก็ยังคงขึ้นไปเหมือนเดิมนะ ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ที่เราอยู่ก็คือชั้นสามนะครับ ชั้นสามของบ้านนะครับ นะครับ ถ้าเราเดินขึ้นไปก็คือชั้นสี่แหละที่มักจะเอาของไปวางอย่างเงี้ย เอาโทรศัพท์กระดาษไปวางตรงระเบียงอย่างเงี้ยแหละ ก็คือชั้นสี่ของเราอะไรที่ขึ้นไปวาง บางคนอาจจะคิดผิดว่าเป็นชั้นสามนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นชั้นสี่จริงๆนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เย็นและเย็นยิ่งมากขึ้น ตอนนี้แนวโน้มของเรา ตอนนี้ยังอยู่ในขาที่อุณหภูมิกำลังลดลง ก็คือแนวโน้มที่อุณหภูมิจะลดลง ลดลง ลดลง นะครับ ทีละเล็กทีละน้อยภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่มันสะสมได้อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นอุณหภูมิที่หนาวเย็นได้แบบนี้แหละ จนสุดท้ายอากาศก็จะเย็นลงมาก จนรู้สึกหนาวไปทั่วตัว สุดท้ายแม้จะเดือนพฤศจิกายน แต่อากาศก็จะหนาวได้ นะครับ แม้จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่กรุงเทพก็หนาวแล้ว เพราะว่าเป็นสภาพอากาศที่ผิดปกติ แล้วก็ผิดเพี้ยนไปจากระบบ climate change มาก ทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้อุณหภูมิ เปลี่ยนแปลงได้อย่างมากครั้ง อุณหภูมิยิ่งเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แสดงถึงสภาพอากาศที่ไม่ปกติ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคน้ำแข็งขนาดใหญ่ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้อีกไม่นาน ขอบคุณครับ